สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อนะครับตัวนี้มารีวิวนะครับเป็นคีย์บอร์ดราคาถูกนะครับเด้อวันนี้วันที่ 9 นะครับ ตัวนี้ก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับตอนกลางวันนะครับผมรีวิวไปเบื้องต้นนะครับผม ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดราคาถูกราคาประหยัดเลยนะครับปกติคุณยังขายอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,500 2,900 นะครับ Casio LK-58 นะครับตัวนี้ก็ขายตามสภาพนะครับก็จะมีเปลี่ยนลิ่มมา1ลิ่มนะครับ เปลี่ยนลิ่มมา1ลิ่มแต่ว่าใช้งานได้นะครับแล้วก็มีร่องรอยการใช้งานทั่วไป แต่ว่าที่เหลือก็คือใช้งานปกตินะครับผมใช้งานได้ปกติเลยเสียบไมค์ร้องเพลงได้นะครับนี่ครับนี่กูจะทดสอบไมค์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวกูจะปิดไมค์ตัวนี้ นี่เห็นไหมครับทดสอบนี่คือไมค์ที่ เสียบกับคีย์บอร์ดนะครับนี่ไมค์ที่ครูเที่ยงพูดอยู่ตอนนี้นะครับนี่ไมค์ตัวนี้นะครับเสียงชัดเจนนะครับนี่ปรับไมค์ดังเบาตรงนี้ นี่ครับปรับดังเบาตรงนี้ผ่อนลงครับนี่ดังปรับขึ้นได้ นะครับบอกไงว่ามีไมค์มาเสียบตัวนี้คือสามารถใช้ได้เลยนะครับหรือจะเสียบพินเสียบเอียงก็ได้นะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับวางไว้นะครับ เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้คือเสียงจากไมค์ตัวนี้นะครับ ทีนี้ปิดนะครับสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่นะครับปิดปุ๊บนี่ นะครับปิดปุ๊บแล้วก็เปิดตัวนี้จะมีช่อง MIDI ด้วยนะครับมีช่องเสียบออกเครื่องเสียงได้นะครับ อยู่ด้านหลังนี่นะครับเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง นะครับตัวนี้จะเป็น volume ไมค์นะครับนี่จะเป็นส่วนอันนี้จะเป็น volume คีย์บอร์ด นะ เปิดขึ้นมาจะเป็นเสียงเปียโนนะครับนี่เดี๋ยวคุณยังเช็คริมให้เบิ่งนะครับ ทุกริมดัง ใช้ได้นะครับ มีไฟขึ้นด้วยนะครับมีปุ่มปิดไฟพร้อมนะครับเขาบ่อยากให้มีมันติดอยู่ไฟเขากะ นี่เขาปิดตรงนี้นะครับนี่ปิดไฟริมนี่กดปั๊บนี่จีเนี่ยมันจะดับ เขาบ่อยากมันเขาอยากให้มันติดแล้วก็นี่ นะครับตัวนี้ไม่มีจังหวะไทยนะครับแต่ว่าจังหวะที่ครูเที่ยงเล่นเมื่อกี้นะครับนี่เวลาเขาจะเปลี่ยนจังหวะเข้ามานี่ครับเปิดเครื่องมาปุ๊บเขาเปลี่ยนจังหวะก่อนนะครับนี่จังหวะจะอยู่ตรงนี้ นะครับเขาก็สตาร์ทเบิ้งเนี่ยเปิดกลองนะครับเขาก็ไล่ไปเลยครับจังหวะมันจะมีทั้งหมด119ประมาณ120จังหวะนะครับ นี่ครูเที่ยงใส่เมื่อกี้คือประมาณจังหวะที่75เนี่ยเขาก็ปรับความช้าเร็วตรงนี้ครับความเร็วอยู่ตรงนี้นะครับนี่ tempo จังหวะที่75เนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับจังหวะโบเลโรบิกินบ้านเฮานะครับเล่นได้นะครับ ตรงนี้ต้องเอาไว้ตรงคอร์ดที่2นะครับเอาไว้ตรงคอร์ดที่1ตรงคอร์ดที่ นี่ครับตรงคอร์ดที่2นะครับ ตัวนี้จะมีปุ่มโซโล่กลอง2ปุ่มนะครับโซโล่1โซโล่2อันนี้ได้จังหวะแล้วนะครับทีนี้มาดูเสียงครับ รุ่นนี้เหมาะสำหรับเอาไปเล่นแบบคลายเครียดนะครับเด้อบ่ได้เหมาะสำหรับเอาไปเล่นแบบจริงจังๆนะครับ ออร์แกนที่อยู่0 2 3ไปต้นไปนะครับ รุ่นนี้เสียงเยอะมากนะครับผมเสียงมีอยู่ประมาณ200กว่าเสียงเลยนะครับเขาสามารถเอาไป ท่านสามารถเอาไป เนี่ยลองนะครับเสียงนะครับ แรกๆจะเป็นกลุ่มของเปียโนนะครับจะเป็นกลุ่มของเปียโน นะครับมันจะมีเสียงพอเนี่ยโอ้เสียงโปงลางดังดีนะ นะครับ ขออภัยท่านที่นะครับ โทรมาบ่ทันนะครับ อันนี้ท่านสัสดีนะครับเพิ่น ตัดสินใจก่อนหมู่นะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นฝึกเล่นได้นะครับ นี่จังหวะ เสียงที่22นี่ครับเสียง22เขาใส่ ท่านจำเอานะครับ ท่านจำเอาว่าเสียงนี้เสียง22เนี่ยเขาท่านก็เขียนไว้ก็ได้นะครับเขียนใส่หนังสือไว้อันนี้แถมหนังสือโน้ตให้ด้วยนะครับ แถมหนังสือโน้ตไว้ให้พร้อมนะครับ ท่านก็สามารถเอาไปเขียนไว้นะครับ23เป็นต้นไปก็จะเป็นออร์แกน ออร์แกนนะครับ นี่ออร์แกน อันนี้ก็เสียงดีนะครับ นี่เขาลองเล่นใส่จังหวะครับเปิดกลองขึ้นมานะครับ อันนี้ความเร็วครูเที่ยงเล่นอยู่ประมาณ70นะครับนี่ tempo ประมาณ70นะครับประมาณนี้นะครับโซโล่กลอง โซโล่กลองครับ เปลี่ยนคอร์ดครับ อันนี้คือเสียงออร์แกนแรกนะครับเสียงออร์แกน25 26ต่อไป26ก็เล่นไปเลยครับ อันนี้คือกลุ่มของออร์แกนครับ อันนี้แอคคอร์เดียน35ประมาณนี้นะครับ ฮาร์โมนิก้า ตั้งแต่39ไปต้นไปก็จะเป็นเขียงกีตาร์ อันนี้ไวโอลินครับ นะครับประมาณนี้ครับ เสียงสตริงครับ 63063เล่นซ่าๆครับส่วนมากก็จะแนะนำให้ไปเอาไปเล่นเพลง ลูกทุ่งทั่วไปนะครับซ่าๆ เสียบไมค์ร้องได้เลยครับ <laughs> อยู่ผู้เดียวหรือเสียบไมค์ร้องเพลงได้เลยนะครับมีไมค์หนึ่งตัว นี่เป็นกลุ่มของทรัมเป็ตครับ ทรัมเป็ตเดี๋ยวคุณยังแนะนำว่าไปที่จังหวะ76นะครับช้าๆนะครับเข้ากับปรับความเร็วได้ครับ ให้ปรับความเร็วขึ้นได้นะครับ จังหวะช้าๆครับ นี้ท่านใส่จังหวะ76เลยก็ได้นะครับ76จะเป็นช้าๆนะครับผม เล่นได้ครับผม ประมาณนี้ครับเสียงทรัมเป็ตดังดีนะครับเสียงเครื่องเป่า ตั้งแต่86เป็นต้นไปก็จะเป็น แซกโซโฟน โอ้88ครับ ดังดีครับ เสียงดีเลย เสียงนี้คุณยังใช้อยู่เสียง88นะครับเด้อเสียง88จังหวะ76นะครับ เนี่ยแซกโซโฟน89เสียงฟลุต ลองเปลี่ยนจังหวะนะครับเปลี่ยนจังหวะกับกดตัวนี้มันมีจังหวะหนึ่งก็คือจังหวะที่70 78นะครับเท่ากับปรับความช้าเร็วลงได้ครับ คล้ายๆกับ ทดสอบประมาณนี้นะครับผม เสียงก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับเด้อเสียง100 110นะครับจังหวะที่ถ้าจะเล่นเป็นจังหวะหมอลำครูเดียงแนะนำคือประมาณจังหวะที่70 71 70 71นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ครูเดียงใส่จังหวะบอสโนวานะครับจังหวะที่70นะครับกดจังหวะแล้วก็กดเลข70นะครับลองเบิ่งครับ ทดสอบแล้วก็จังหวะที่72นะ71นะครับ อันนี้เล่นจังหวะหมอลำเขากะเล่นประมาณนี้ครับ ทดสอบประมาณนี้นะครับผม จังหวะเสียงจริงๆก็มีเยอะมากมายเลยนะครับผมลองเล่นเบิ้งนะครับ ก็ไปลองเล่นเบิ้งนะครับ เสียงเยอะแยะเลยนะครับผมนี่ ครูเที่ยง สาธิตให้ดูประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ เล่นได้นะครับผมราคาถูกหลายท่านก็จะถามว่าก็จะมีบางท่านถามว่าเอาขึ้นเป็นอย่างเครื่องประมาณนี้คือเอามาขายนะครับ เพราะว่าแล้วแต่ว่าความ เขาเอิ้นว่าแล้วแต่งบประมาณนะครับเด้อเพราะว่าบางท่านเพิ่นก็อาจสิบ่ได้แบบว่าอยากซื้อตัวแพงนะครับ ตัวนี้ก็ถามว่าเล่นได้บ่ก็สามารถเอาฝึกเล่นได้ครับ นะครับ ถ้าเล่นได้ท่านก็ไปซื้อเครื่องละหลายบาทก็ได้นะครับ แต่ว่าครูเที่ยงคือทำให้เห็นว่ามันเล่นได้ประมาณใดนะครับ การตัดสินใจก็อยู่ที่ลูกค้านะครับผม ครูเที่ยงก็ แถมว่าถ้าว่าเอาหนังสือเล่มนี้ก็เอาไปฝึกเล่นได้นะครับบ่ว่าเอาคีย์บอร์ดไปซื้อก็ลางท่านก็สิงงว่าเล่นจังใดนะครับ อันนี้ครูเที่ยงก็รีวิวให้ดูนะครับ ภาษาไทยติดให้นะครับ ภาษาไทยติดให้นะครับตัวนี้จังหวะเสียงความเร็วความช้านะครับ คอร์ดนี้เอาไว้ตรงคอร์ดที่1นะครับ ถ้าเขาสิเล่นแบบ ถ้าเราจะเล่นแบบใส่กลองแบบนี้นะครับ เอาไว้ตรงคอร์ดที่1นะครับ แต่ถ้าเราจะเล่นแบบทั้งหมดนะครับ เอาไว้ข้างล่างเอาไว้คอร์ดที่2นะครับว่าผิดนะครับ เอาไว้ข้างล่างสิ มันจะดังทั้งหมดเลย นะครับ มันจะดังทั้งหมด มันจะเป็นเสียง เหมือนกับเป็นเปียโน เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ